ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม Boostergamer อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกมที่เล่นด้วยโตโร่อีกแล้วนะครับ ฝั่งตรงข้ามนะครับไม่ต้องสืบเลยว่าหยิบตัวอะไรมาผมถึงหยิบโตโร่นะ carry ฝั่งตรงข้ามคือ Violet นะครับ ผมก็เลยเลือกที่จะหยิบโตโร่มานะ ซึ่งเกมนี้บอกเลยว่าโตโร่เนี่ย ค่อนข้างที่จะคุ้มนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าโตโร่อะต้นเกมมันเล่นได้เยอะมากๆเลยนะ ถ้าฝั่งตรงข้ามไม่มีพวก True Damage โดยเฉพาะไฮยาเตะเป็นต้นนะ เนี่ยเจอ Violet อะยิ่งยิ่งเจอ Violet ที่กิ้งหน้าเนี่ยโตโร่ยิ่งชอบเลยนะ Violet กิ้งมาเราก็พุ่งสวนไปเลย ตัวมันเนี่ยชนะทาง Violet แบบเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์อะโตโร่ นี่ครับพุ่งแล้วเราอยู่กับแวนด้วยนะ คือเราพุ่งปุ๊บ แวนก็ ปาตันไปเลย โอเคป่าเขามาแล้วนะครับ เกมมันจะค่อนข้างดูไวนิดนึงนะ เพราะว่าผมเร่งความเร็วให้เป็นร้อยห้าสิบนะครับ เพื่อนๆจะได้แบบไม่เบื่อกัน จังหวะนี้ครับนัวไฟไปซิลอย่างเจ็บครับ ซิลไม่ตายครับ Violet ได้ first blood ไปนะครับ ป่าฝั่งเราแตก แต่ศัตรูเจ็บเยอะอยู่นะ มีหน้าวิ่งลงมาจากเลนบนครับ เข้าไปงัดหนึ่งทีมีหน้าโอ้โห ถือว่าสวยครับ flick เข้ามาดึงมาสองครับ เป็น double kill ของโตโร่ไป อันนี้ต้องยกเครดิตให้มีหน้านะ เข้ามาดึงได้ถูกจังหวะพอดี roam ฝั่งตรงข้ามเป็นซูเปอร์แมนนะครับ ดังนั้นตัวโตโร่เนี่ยไม่มีปัญหากับซูเปอร์แมนอยู่แหละ เห็นซูเปอร์แมนจะไถเราก็แค่กด skill สองนะครับ เวลาเรากด skill เนี่ยเราจะไม่รับ ซี ซี ใดๆเลยนะซูเปอร์แมนมันก็จะไถเราไม่ค่อยได้นะครับ โอเค ตอนนี้เป็นเป็นทรงที่ดีของเรานะ แต่ว่าเมื่อกี้ถ้าเป็นแบบพวกตัว damage ได้ kill ก็น่าจะคุ้มกว่า ulti เข้าไปยกครับคำรามหนึ่งที โอ้โห Violet เกือบตายได้ครับ ได้ Violet มา ซูเปอร์แมนยังไถอยู่ฮะ จะรอดหรือเปล่า ซูเปอร์แมนเจ็บจัดครับ เราก็เกือบตายครับ เพื่อนเรา carry เราก็เกือบตายเหมือนกัน จังหวะนี้ต้องกลับ ฝืนเอานี่มีแตก mage เขาลงมาข้างล่างนะ เกมนี้ตัวเดียวที่เราจะสู้ไม่ได้ก็คืออีกนิดนะครับ เพราะว่าอีกนิดเนี่ยมันปา skill ใส่เราได้เรื่อยๆนะ แล้วอีกนิด ulti mage มันก็เป็น True Damage ด้วย โอเคครับ เลนล่างอยู่สี่ตัวเลยทีเดียว เช็คพุ่มครับ ulti เข้าไป คำรามพุ่ง ซิล ultimate แล้วครับผม จังหวะนี้นัว fight จะจัด Violet ตายซูเปอร์แมนตายครับ ไฟนี้นี่ค่อนข้างคุ้มจัดไปอีกนิดไดคาบ้านตายไปเลยครับอีกนิด ลิกเตอร์เพิ่งตามลงมาจากเลนบนนะ จะเก็บลิกเตอร์ได้อีกตัวไหมไม่ได้ครับซูเปอร์แมนเกิดมาแล้ว แต่เห็นไหมว่าเมื่อกี้แบบเรานัว fight จัดเลยนะแต่เลือดเรายังเกือบเต็ม โตโร่นี่มันแบบโคตร โอ พี ถ้าไม่มีไฮยาเตะเคซูเปอร์แมนวิ่งไปเติมกลางครับจังหวะนี้ไวโอเลตเก็บ carry ของเราไปได้นะ ฝั่งนู้นลงมาสามตัวเลยที่เลนล่าง เดี๋ยวรอก่อนครับรอเพื่อนเรามาซ้อนนะเรามี ulti แต่ไม่มี flicker นะครับ ตัว ulti ของโตโร่เนี่ยถ้าจะหวังผลก็คือเราต้องมี flicker ด้วยนะ ฝั่งตรงข้ามเจ็บครับไวโอเลตตายเจออีกนิดเราถอย เลนบนมีหน้าแตก โอเคป่าเราเก็บไวโอเลตมาได้ครับ ถ้าป่าฝั่งเราเป็นเพนเนี่ยพยายามทำยังไงก็ได้นะให้ให้เกมนำเพราะถ้าเพนเกมนำเนี่ยมันจะแบบฟันทีเดียวหลังขาด ตอนนี้มีประเด็นอยู่ที่เลน Dark patch เนี้ยจะสังเกตดูว่าส่วนใหญ่แล้ว carry จะลงไปอยู่เลน Dark Slayer นะครับเพราะว่ามันจะเก็บ object ได้ถึงสอง object เอ้ยยกไวโอเลตไปหนึ่งทีคำรามไปหนึ่งรอบไวโอเลตแตกครับซูเปอร์แมนยังรอดอยู่แต่ซิล ulti แล้ว จังหวะนี้น่าจะได้ป้อม โหอีกนิดมา ได้อยู่แวนซอยป้อมอยู่แวนแวนยังขายอยู่เอ้ยแวน flicker ว่ะโอ้โหแวนตัวนี้นี่มันเดือดจิตเดือดจัดๆอ่ะ อือหือแตก ถอยครับ ulti โอ้โหตรงนี้นัวจัด พอมันเป็นเกมเร็วอย่างเงี้ยผมก็จะพากไม่ค่อยทันนะลิ้นมันก็จะแบบพันกันนิดนึง โอเคตอนนี้ครับโตโร่เจ็ดนาทีสาม kill ห้า assist ครับ แต่จริงๆอ่ะตัว roam ได้ kill เยอะมันไม่ค่อยดีกับทีมเท่าไหร่นะ แต่ว่าผมไม่เคยที่จะคิด last shot เพื่อนสักครั้งนะมันเป็นแบบจังหวะเรา เพื่อน damage ไม่พอเงี้ยเราก็ต้องปิดให้ แล้วอย่างโตโร่เงี้ยมันปรับมาใหม่เนอะให้พวก skill มันเป็น damage เวท โหซิลเอาเยอะครับ ไปหนึ่งทีอื้อหือซิลครึ่งหลอด จะฆ่าได้ไหมไม่ได้ครับ ลิกเตอร์ลงมา จะเก็บ mage ของเรา อุ้ยคำรามไป เออเอา mage อยากช่วยแต่ mage แตกครับเพนมาเก็บ โอเคเพนได้ shutdown ไปครับค่อนข้างดี สถานการณ์การเงินตอนนี้ฝั่งเราก็ค่อนข้างที่จะได้เปรียบนะครับ ซูเปอร์แมน ulti flicker ยกสวยจัด อย่างที่บอกครับตัว ulti ของ โตโร่เนี่ยมันจะมีประสิทธิภาพก็ต่อเมื่อเรามี flicker นะ เพราะว่าจังหวะหนึ่งกับสองเนี่ยศัตรูที่มันออกรองเท้าการซีซีอ่ะถ้ามันไม่ได้อยู่แบบจุดศูนย์กลาง ulti เรามากอ่ะมันหนีได้อยู่แล้ว เออถ้าการมี flicker เนี่ย flicker จังหวะที่เราจะใช้ ulti รอบรอบที่สามเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะหวังผลได้มาก โอเคฝั่งตรงข้ามเพิ่งเอา blue ไปนะครับซิลเอา blue ไป เลนล่างมีสองตัวจะมาเคลียร์ Dark Slayer ของเรา เพนโดนเก็บไปแล้วครับ ซูเปอร์แมนเข้าหลังนะแต่มีมีหน้าอยู่มีหน้าน่าจะ save ไฟได้นะ อีกนิดยังคงซอยฟรีอยู่ Dark ไม่ได้ทำอะไรเลยครับเกมนี้มาถึงก็ตาย อีกนิดกด sprint ไปแล้วไวโอเลตมาซิลมา ไล่ไปครับ พยายามคุมพุ่มไว้นะอย่าให้ตัวลิกเตอร์เนี่ยมันเข้าพุ่มง่ายๆนะครับ ไม่งั้นเพื่อนเราจะเล่นยากโอเคเครื่องตกไปซูเปอร์แมนจังหวะนี้ซิลมา ulti ยกไปสองตัวครับ มีหน้าคออยู่ Onslaught ของโตโร่ เลนกลางโดนไดครับ ไดครับตุ้ย <laughs> โอเคฝั่งเราเก็บมาได้สองนะครับโดยที่เราไม่เสียใครไปเลยนะ มาดูว่าเราจะขึ้นกลางตรงนี้ได้ไหม แวนขึ้นไปเล่นเลนบนครับเรารอเคลียร์ creep ดีกว่า เลนบนเล่นไม่ได้นะครับมีซิลไปกัน ที่มันมันยากอยู่นะยากตรงที่ฝั่งเขามีอีกนิดเนี่ยแหละอีกนิดมันเคลียร์ creep ค่อนข้างไวนะครับ ถ้าแบบใครเล่นอีกนิดช่ำๆเนี่ยก็จะแบบปาไฟได้เรื่อยๆเลยนะ โอเคก็ item ก็เหมือนเดิมครับ standard ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลง ซิลมาครับพุ่งไปหนึ่งทีซิล เกือบตุยครับ ซิล ulti แล้วซิล patch เนี่ยพอมัน มันเปลี่ยน ulti ให้พอ ulti ปุ๊บแล้วกลายเป็นว่า passive มันติดพอดีเนี่ยมันพิ้วขึ้นเยอะเลยนะ จากที่เจอมาหลายๆเกมอ่ะมันทำให้ซิลเนี่ยมันน่าเล่นมากขึ้น โอเคเจอซิลอีกแล้วครับเลือดเต็มแต่เพื่อนเราเยอะรอบนี้ซิล ulti แล้วเนี่ยเห็นว่ามันมันพิ้วจนแบบมันรอดง่ายมากเลยอะ ไวโอจะเอาเลนกลางครับมี fight ตรงนี้ไวโอฆ่าเพนไปได้ก่อนนะสถานการณ์เริ่มไม่ค่อยดีแล้วครับ จากการที่เราพยายามจะดักฆ่าซิลนะแต่ฆ่าไม่ได้เลย โอเค ตอนนี้ผมยังไม่ได้ออก amulet มาเป็น item ชิ้นที่สามนะครับ เพราะว่าจะออกมากันซิลก่อนนะ ก็เลยยังไม่มี amulet มาเด้งเลือด โดนดักเลนกลางครับ ฝั่งเราเนี่ยมีตัวยืนชนอยู่สองตัวเลยนะ แล้วก็ ซี ซี เนี่ยค่อนข้างจัดจ้านนะครับ แต่ข้อเสียคือเรื่องระยะ ฝั่งตรงข้ามจะได้เปรียบทีมเราเรื่องระยะนะ ตรงนี้ ต้องรอดูครับ เพราะว่าอย่างแวนเนี่ยต้นเกมมันทำได้เยอะก็จริงนะ แต่ว่าพอ late game เนี่ยยังไงก็แพ้ Violet นะครับ เพราะว่าระยะของ Violet เนี่ยมันกิ้งทิ้งก็คือยิงแวนได้แล้วอ่ะ เออระยะแวนมันใกล้กว่า มีคนอยู่ในพุ่ม มีหน้าดึงมาเช็คเจอหนึ่งคน อันนี้คือข้อเสียนะครับของการที่ไม่มี amulet จังหวะนี้มี fight ฮะ ยังไม่มีใครตายไปนะ แต่ว่าเราค่อนข้าง low นะครับ พอมันไม่มี amulet เนี่ยกลายเป็นว่าเราอ่ะไม่สามารถที่จะโซนหรือ fight ได้ต่อเนื่อง จังหวะนี้ ulti flicker ยกสามตัวครับ เพนพุ่งเข้ามาต้องได้แล้วฮะ สวยขนาดนี้ Violet ตายครับ ตายไปสามตัวครับ ซิลรอดอีกแล้วนะ โอ้โห ความพิ้วของซิลนี่แบบยกให้เลย ulti ไป โอ้โห ยกสองยก โอ้โห เมื่อกี้สุดยอดครับ เป็นการ chain ซี ซี ยกต่อมีหน้าคอยกอีก โอ้โห ช็อตนี้นี่เรียกได้ว่าไม่รู้ใจกันทำไม่ได้นะครับ chain ซี ซี จนเก็บได้สองตัว โคตรสวย แต่วันนี้เอา Dark เลยครับ เป็น Dark ตัวใหญ่แล้วนะ ตรงเนี้ย Dark เนี่ยเวลาจะเอาจะขึ้นเนี่ยเราต้องดูดีๆ ต้องแบบมั่นใจว่าเอาได้เลือดพอนะครับ จังหวะนี้ ulti สวนเข้าไปข้างหลังครับ ยกอยู่เพนตามมาเก็บได้อีกสองครับ สวยจัด โอเคได้ลิกเตอร์นะครับ ลิกเตอร์พยายามจะมา contest ตัวมังกรของเรา ตัวไม่ใช่มังกรสี dark คือจังหวะถ้าเอา Dark เนี่ย ถ้าเราเลือดเราครึ่งหลอดเนี่ยทั้งทีมก็ไม่ควรเอานะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเสี่ยงเลย จะเป็นหลุมโยนเลยนะ ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็เคยโดนนะครับ โอเค แล้ว Dark Slayer ตัวใหญ่เนี่ยมันแทงบ้านนะครับ ให้มันเดินเข้าไปเลย แล้วเราก็ไปตีป้อม อีกหนึ่งตัวครับ เป็น Legendary ของโตโร่นะ มาดูกันว่าเราจะเก็บ Legend ได้หรือเปล่านะครับ flicker ออกมานะ โอเคลิกเตอร์หิวเพื่อนแล้วครับ ultimate ไปยกหนึ่งทีมีหน้าคอ กด retaliate รอดครับ ซิล ultimate แล้วไถพุ่งคำรามได้ Legend มาแล้วครับ จากการเก็บซิลซูเปอร์แมนมาว่ะ เพนแตกครับไถยกไปหนึ่งที ultimate ยกไปอีกหนึ่งรอบ น่าจะปิดเกมได้แล้วนะฮะ creep ยังไม่มา แต่เรายังแทงได้อยู่ฮะ เก็บได้ไหมโอเค แวนเก็บ ace ไปครับ creep มาพอดีโหเกมนี้ค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียว เอ็ม วี พี จะเป็นของใครไปไม่ได้เลยนอกจากโตโร่นะครับ เดี๋ยวมาดูว่าเราจะรับ damage ไปเท่าไหร่ ที่หนึ่งว่ะ <laughs> โตโร่ เอ็ม วี พี เจ็ดศูนย์สิบแปดรับ damage ไป <laughs> รับ damage เปอร์เซ็นต์การรับ damage น้อยกว่าแวนอีก โอเค ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ที่สำคัญเลยอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ จะเป็นกำลังใจให้ผมมากเลยนะฮะ